อยู่ไม่ไหวจริงๆไอ้ตรง
เฮ้ย
อยู่ไม่ไหวอีกแล้ว
นี้มี
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกเล็ก
ไอ้ตรงนี้มีบ้านคนป่าด้วยเยอะ
อ้าวแล้วสตาร์ไปไหนวะอ๋อ
ไม่ได้ไปก็บอกว่ามาฉี่
ๆเสียงแหบอ่ะเออ
ก็เดินออกมา
ไปฉี่ไกลเนาะ
แค่
ฉี่ไกลเลยเกิน
แค่
เราเรารณรงค์เอาเอาสตางค์ออกไปจากคลิปนี้ดีไหม
โอ้
เดี๋ยว
ไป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 เลยไปเลย
เออชอบไปคนเดียวอ่ะไปเลย
แต่
พี่คิดก็ไปเหมือนกันน่ะน่ะ
อ้าว ทำไมต้องพี่อ่ะ
เอาออกไปเลย
เอาไปคิดมาขี้เหรอ
มาขี้มาขี้
เราไปไม้บาดตูดเมื่อกี้ผมโดนไปแล้วเนี่ย
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
เออ เอาพี่รถไปฉี่ปะ
โอ้ ไม่ต้องมายุ่งเลย
เดี๋ยวพาไปเอาเขางอนะดีกันโอ้ยดีกันนี่เอาขวานฟาดกันอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
ไม่ต้องมายุ่ง
พี่
ต้องมา
ไป
รถ
โยงเลย
เลย
กูงอพี่
งอ เหมือนบังคับ
อืม
โคตรเถื่อนอ่ะกูง้อพี่
อะไรไม่รู้
เออ ทำไมมันเถื่อนเถื่อน นี่เนี่ย
เอ๊ะ ถางป่าแป๊บนึง
ไปแล้วมายุ่งกับสตางค์แล้ว
น้องน้อง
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 ไม่เอาตังค์แล้ว
น้องไหน
<laughs> มันรู้ทัน <laughs> มันรู้ทัน
มันรู้มันรู้มุก ดักคาเริ่ม
น้อง
ไม่ได้แล้วไม่ได้แผนการอะไรนี้เอาใหม่ใส่อะไรให้ดีวะ
ห้ามมาส่งโมลโทฟให้พี่ด้วย
โอ้โห
ระบงระเบิดก็ไม่เอา ก้อนหินเทนนิสห้ามปา
ออกน้องน้องสักคลิปไหมสักคลิป
กูดักคอไว้ก่อน
ดักทุกอย่างเลยพี่โรส
อุ้ยไม้ชนหน้า
พี่พี่รถ
อะไร
มาง้อ
ไม่ต้องมายุ่ง
ไม่รู้รู้เปล่าเวลา
เนี่ย
ฮะอยากกินเงาะ
ง้อกับ ผู้หญิง
เนี่ย
ไม่ใช่
ดูดิ ในถาดมันมีสิ่งที่ผู้หญิงชอบอยู่มัน
ต้องเป็นเงิน
อะไรถุงยางเหรอ
ไม่ใช่เงิน
ไม่ใช่ ไอ้นี่ก็หนักเลย
อะไรอ่ะ โอ้ยชอบฟันเปล่าใช่ฟันไหม
นี่พี่ดูแล้ว
หัวใครโอ้
หัวไข่
ไม่ใช่หัวกูดิ
หัวไข่อ่ะ
หัวไข่
ไอ
นี่วิธีง้อรถ
้เป็นไง
ทำไมอ่ะ
ต้องใช้นี่เว้ยรถ
ดอกไม้พี่ดอกไม้
โอ้พี่พี่คิดเป็นอะไรรู้ไหมสตางค์
รถอะให้ ตาม
นะ
เป็นไร ฮะ
ต้องติดคอเหรอ
ทุก
คืออะไรวะ คืออะไรวะ
กูเลิกเลย
คือ ทุกคนเขาตั้งใจฟังพี่ก็อื้อ
กูว่างงดิอะไรวะ อ้าวเออนั่นนะ
เออ ตอนนี้เซี่ยงไฮ้ อะไรนะเซี่ยงไฮ้
อยากกินเซี่ยงไฮ้
เออว่าแต่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้นี่อร่อยนะ มันคนร้านปะวะ
เก่ง
จะปักกิ่งก็ปักกิ่งดิเออ
ไอ้ไม้ไอ้ไม้นี้มันติดไอ้ไอ้ไหนนี่มันตัดได้ด้วยเหรอ ที่เป็น
ล้างตัวหน่อย
หน่อยนึงเองเหรอ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยใต้น้ำมีขวดด้วยเก็บขวดขายกัน
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวโดมโดมโดม
ฮะ
ทำไร
ตัดไม้
อ๋อ
ทำไมเสียงมันดูแบบฟินฟิน
แหม เสียงมันดูเกแตกมากบอกตรง
ระวังหัว
หัวอะไรตด โอ้อ้าวมันแยกคุยแล้ว
แย่ง
แยกคุยแล้ว
ตัดเองเก็บเอง
เฮ้ยไปได้กะโหลกใครมาวะเนี่ยเฮ้ย
เว้ย
ไม่รู้ไปได้ใครมา
ไม่รู้ไม่ได้ใครมาเดี๋ยว
โอ้ มันมีดอกไม้ที่กินได้ด้วยนะ
ไอพี่ผมมี
อะไรวะ
อันนี้ทำไงวะเนี่ย
มันเหมือนอะไรวะพี่พี่ดูดิ
อะไรวะ
เชือก เชือก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร เงี้ย แบบ มันเออ
อ่า
เอาเชือกมารวมกันเอ้ยเอาผ้ามารวม
เอาไปให้โรดูเอาไปโรดูเอาไปโรดู
พี่รถ
กันหลายๆอันนะคะ
พี่รถดูดิ
มันจะได้เชือกแล้วก็
รถหันหลังมา
ถ้าเราเอา สติ๊กกับ
พี่รถคุยกับใครอ่ะ
ล็อกมารวมกัน แล้วก็รวมกับเชือกมันก็จะได้ขวานอีกอันหนึ่งนะคะ
เพื่อตัวเอง อันนี้มันนึง
พี่รถดูนี่ดิ
สำหรับคนที่ตายแล้วหาศพไม่เจอ
ใหญ่ปะ พี่รถใหญ่ปะ
สำหรับใครที่กำลังดูคนอื่น หรือกำลังสนใจคนอื่นก็ปล่อยเขาไปนะ ตอนนี้เราจะยังคุยกับทางช่องของตัวเอง เราจะสนใจน้องๆของช่องตัวเองที่กำลังดูเราอยู่นะ
ใส่เราต้องใช้นี่มั้ง
ปล่อยเขานะครับปล่อยเขาบอกเลย
อืม
พี่โรสผมมีอะไรให้
เออ
อะไรเหรอ
ที่กูถือมานี่ไม่มีความหมายใช่ไหมเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
ใช่เหมือนจะเป็นอย่างนั้นวะ ไม่เศร้านะสตางค์พี่ยังดูอยู่นะ
ก็เป็น แค่เพียง
เว้ย
อุ้ย
อากาศ พี่รถ
อย่า พี่ไม่ยุ่งกับคน
รถผมให้พี่
ไม่
ไม่รู้
ผม
ง้อไม่
ไง
ผมอยู่ผมไม่ได้ใช้อ่ะพี่
ง้อแล้ว
โอ้
พี่หันหลังมาพี่รถ
อุ้ย
ให้
ไม่เล่นด้วยก็ได้
อะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ใช้อ่ะเอาไปเถอะ
กูทำงานไปเถอะ
อ๋อเชือกปะ
ธนู
อ๋อเหรอ
ธนูกับลูกธนู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระตุกเลย
ตีตี ไม่ล้มไปทางไหนเอาบ้าน
ตัดไม้ตัดไม้
ใต้ป่า
ตัดน้ำลายป่า
อุ้ยอุ้ยโอ้
เก็บไม้เอาเอาเฮ้ยพี่คิดทำไมทำอย่างเงี้ย
พี่เป็น อ้าว เวน
ไม่รู้
พี่คิดวิ่งไป
ทำไมมัน
ทำ
ไหน
ทำลาย
อย่างนี้ได้ไงวะ
ทำลายบ้านกูอย่างนั้น
บ้านพังแล้วมั้ง
อะไรวะเมื่อกี้สตางค์ก็ช่วยพี่นะ
อะไรวะพี่ไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อกี้สตางค์ก็ช่วยพี่นะ
หัวพี่คิด
อุ้ยเอาเอาเอาจุบเจอ ไม่ไอเราก็คิดว่าคงไม่ตกมั้งเอา
โอ้ยลมแรงลมแรง
ปัง
คงไม่ตกมั้ง
ไม่ตกมากดังเผละ
โป่งเลย แล้วแบบแหละ
บ้านนี่มีสองทางออกเลย
โอ้ย
ดีแล้วพี่ได้ออกเยอะเดี๋ยวดีไม่ทัน
ประตูหน้าประตูหลังไง เออ เออใช่โดมพูดถูกใช่โดมพูดถูกเยี่ยมมากเนี่ยเป็นวิธี
พยายามจะช่วยกันจริงๆเนาะ
คนคนเราเก่งแล้ว
เฮ้ยก็ต้องคิดดูหน่อยนะโรถ้าเกิด มีทางเดียวจะออกยังไงสมมติโดนล้อมตุ๊กเทอราวอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่ใช่โดมพูดถูก
เราต้องทำกับดักด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่
กับดัก เอาเป็นแบบไหนดีอะสตางค์กับดัก
เอาทุกแบบเลย
พี่ถามผมเหรอพี่ถามผมเอาแบบไหนเหรอ
โอ้
ผมเล่นกับพี่พี่
เฮ้ยเดี๋ยว
เก้าเหรอ
ไม่เคยเล่นกับผมเลย
เดี๋ยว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 
แน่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่คิดอีกแล้วอะ
เฮ้ย
ไม่ได้ตั้งใจ
โดนหัวใครอ่ะ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมคิดว่าทางบ้านเราที่กำลังสร้างกันคงไม่เสร็จ
แม่งพังเรื่อยๆ
ไม่ได้ตั้งใจก็บอกอยู่
ก็ตัดอีกฝั่งหนึ่งส
ไม่ได้ตั้งใจ
ิ
เสียงแหลมเดียวไม่ได้ตั้งใจ
เป็นปะเนี่ย
ไม่ใช่
นั่นเลย
เฮ้ยก็ไม่ได้ตั้งใจจริงนะเว้ยก็แบบว่า ตัดต้นไม้ปกติอ่ะนั่นคือ
โย โย
เป็นก็บอกพี่
โดนแบบบันนี่ฮอป
ไม่ใช่
อ๋อซ้ายขวา
แน่ พี่อ่ะทำมา
อ่ะ
ไม่ใช่
เป็น
อ่ะ
แหม
ไม่ใช่ อ่า เสียงหล่อ
เดี๋ยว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 
มาแบบเสียงหล่อ
อุ้ยใครขี่คอ
กูเหนื่อยเลย
JEDDOO อยู่วะน่ะ
ฮะ
ฮะใครวะ
ไหนวะ
หลอนหลอนหลอน
ไหนวะ กูรีบบอกมาตรงหน้า JEDDOO พอดีเลย
ไม่คือดูมันดูมันหันด้วยนะ
มันหันไปคว้างเลย
เนี่ยอย่างนี้เว้ยดูดีๆนะดูตัวเขาดีๆนะ เฮ้ยมีคนขี่คอ JEDDOO ว่ะ
หันแบบเร็วมาก
ไหนวะ ไหนไหน
เฮ้ยพี่แนะนำนะจะทำจะตัดต้นไม้อะไรเนี่ยห้ามห้าม
บ้า
ห้ามอยู่ใกล้บ้านนะกันโอเค
ละ
เออตัดในบ้านอ่ะดีแล้วจะได้กระโดดไม่ได้
เนี่ยแต่ว่าตรงรถอ่ะเดี๋ยวร่วงเดี๋ยวตรงรถร่วงมาอีก
ตัดให้มันถูกทางอ่ะ
เออตัดให้มันถูกทางอ่ะ
เชื่อที
ไม่
นี่เดี๋ยวดูโหอย่างเขาไม่เคยทำลายในสิ่งที่ตัวเองสร้างมาหรอก
ต้องตัดและเอาหัวดุนดุนไว้ด้วย
แล้วก็นะสตางค์ถ้าจะมัดใจพี่พี่ชอบผู้ชายที่ทำงานเว้ย
หรอ
สตางค์หัว
ระวังหัว
หัวใครหัวสตาร์
หัวทุกคนอ่ะ
อุ้ย
หัวใครวะ
โอ้
อ้าว
รอดว่ะ
เออรอดว่ะ
อันนี้เฉียดเลยเหรอเนี่ย
อะไรวะ
กูเกือบตายรอบสอง
เต็ม เต็มหัวพี่เลยเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้เต็มหัวพี่โรสกับพี่คิดเลยอะ
เออ
รอดเฉย
เออ
รอดว่ะเฮ้ย เดี๋ยวดีดีดีอุ้ย
เหมือนไปแย่งกัน
เนี่ยมีประตูหน้าประตูหลังเนี่ยรถอันนี้ไม่ต้องทำ
ไม่มีใครอยากไปไกลๆหรอกนะ
ตรงนี้ไม่ต้องทำเนี่ยตรงเนี้ย
อืม ชอบประตู
คือตอนนี้มีหลายประตูมากเลยประเด็นอะ
ผมชอบประตูหลังนะจริงๆ
ประตู
เข้าง่ายออกง่ายดี
คือจริงๆประตูมันไม่ได้มีเยอะไง
ฮะขุดทองอะนะ
เออ
เข้าใจปะ
บ้าเหรอพี่คนละอันกันไม่ใช่อันนั้น
เราทำที่นั่งไว้เหรอเนี่ย
เฮ้ยผมหิวข้าวมากอะไส้กิ่วแล้วทำไงอะ
ไปกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวกินตีนใช่ปะกินตีนก็ได้
เอาตีนมาเอาตีนมา
เฮ้ยมันมีแต่แขนว่ะกินแขนไม่ได้นั่น
เอาแขนมา
กินกินตีนอร่อยกว่านะ
<laughs> ลองต้องลองต้องลองหามาก่อนมาหามาก่อน ไฟร้อนแรง
ว่าแต่ไอ้พวกเมล็ดพวกนี้นี่มันปลูกได้เหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
ใส่ไปเลยอ่ะง่าย
เออ
เป็นไรอ่ะ
จงสุขจงสุขจงสุขสุขสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สุขสิ
รีบเหรอ
ๆอย่ารีบดิ
I'm hit
อมิดเดี๋ยวคนละเกม
ไม่หิวหิว I'm หิวเออ
อ๋อแอมหิว
แล้วแล้วคือสะกดก็ไม่ถูกไง
เอา
แอมหิว
แอมยู
เอาเอาซะไทยเลยเอาซะกูแบบ
งงดิ
นี่ไง แถ
<coughs>
พี่ชอบผู้ชายทำงานนะสตางค์
วบ้านเรียกซ้อนเตียน อะไรเหรอพี่
สตางค์กินข้าวอยู่ไง
ใช่
แหม
ผมก็ต้องทำงานเอ้ยผมต้องกินข้าว นี่ทำทำงาน
เอาจริงๆนะถ้าแบบ มันมันมีอาชีพจ้างกินกินข้าวเป็นอาชีพงานอะ
ตางกินข้าวเดี๋ยว
มี
<coughs>
ไม้ล้มอีกแล้วจังหวัด อุ้ยอ้าว
แจม
อย่างน้อยมันก็ไม่ล้มเข้าบ้านนะพี่
ครับโทษโทษแม่งเกลียดกูอย่างเดียวเลย
เฮ้ย คนนะไม่ใช่หมา ไอ้บ้านี่
อ่าโทษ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 
ไปไหนดี
ใคร มันมายืนอยู่ตรงหน้ามึง
เอา
ไม่รู้ไม่ชี้
ทางนี้ก็มีทางออกเสือไปวิ่งอ้อมทำไม เฮ้ยเห็ด
รู้สึกว่ามันมีแบบ stealth ด้วยนะ กด control อะไรเงี้ย
เฮ้ยเก็บเห็ดไงวะเอ้า
กด E ค้างไงลูก
ตีค้าไปไม่หาร
ไหน
ตามนั้น
กดไม่ได้ต้นไม้นี้ยังสับไม่ได้เลย
กดได
อ๋อต้น้ต้นต้นนี้ไม่ได้มั้งพี่ก็เคยลองแล้ว
เอาเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะเริ่ม
มันมีได้ตามทาง
เริ่มเบื่อแล้วที่จะต้องแบกไปแบกมา กูสร้างรถเข็นเลย
เออ
ไอ้บ้าจะเสร็จอยู่แล้ว
ไม่ เดี๋ยวมันก็ต้องพังอีกเชื่อเขาไหม
เชื่อ
ทำไมอ่ะ ไม่ใช่พี่แน่นอนจังหวะเนี้ย
<laughs> ไม่ ไม่รู้ว่ามันจะพังเพราะคนป่าหรือว่า นะ
ไม่ใช่พี่แน่นอนต่อไปเนี้ยนะ
ทำไรอ่ะ
มาตัดไกลๆก็ได้ ให้มันทำอะไรมันแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
สตังค์ทำไร
สตางค์โตก
เออ พี่จะบอกว่าไอ้ที่สตังค์โยนไปอ่ะมันไม่ใช่ที่เก็บไอ้นี่นะ ไม่ใช่ที่เก็บหินนะ ทำไมมันโยนหินเต็มที่เลย
อ๋อ
ไอเมาส์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฝากหน่อยดิเฮ้ย
เอา
ขอฝากไม้หน่อย
เอาโทษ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 
ไปช่วยเก็บไม้หน่อยสตังค์ตรงนั้นน่ะเยอะเลยนะน่ะข้างหลังแก
มามามาช่วยกันตักช่วยกันเก็บ ทำงาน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 หาเงินไหมเอ้ยเดี๋ยว
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเงินด้วยเหรออยู่
ระวังหัว JEDDOO
หัว
พี่โรด
ใครเอ่ยโอ้โห
ไม่ใช่พี่เว้ย
นิดนึง ไปไว้ในเครื่องรถที่ไหนเอ่ย
อ่ะ
นี่ไง จุดไฟแฉกอยู่
รถรถไม่ใช่รถ
อ้าวเวน
รถ
หารถพี่ไม่ได้หาพี่โรด
เออไม่ได้หารถ
กรรม
วางแล้ววางวางวาง
เฮ้ย
อ่าวางวาง
อุ้ย
นั่นไง
โอเคอุ้ย
พังเลย
ติดติดต้นไม้
โดพี่โรดเนี่ยพี่โรดทำเองนะคราวเนี้ย
รถทำไมเป็นคนอย่างนี้แล้วรถโถเอ้ยคนอุตส่าห์ทำอย่างเหน็ดเหนื่อย
อ้าว
แหม จำได้ว่าอันนี้นี่สร้างเอง ห้าอัน
อ๋อ
รู้นะ อย่าอย่า
จ้ะ
อันนี้สร้างเอง
อ่าได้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 ไม่ไม่ไม่ว่าไม่ว่ากันเนี่ย
อย่าไปเถียงคนสร้างอย่าไปเถียงคนสร้าง
เนี่ย ก็เป็นซะอย่างนี้ อุ๊ย
เสียงสูงอุ้ย
เออ ขอหน่อย เออ เนี่ย ขยันทำงานอย่างเงี้ย น่ารัก
เฮ้ยเดี๋ยวทำรถสักสองอัน
เดี๋ยวผมเปิดเซิร์ฟให้เล่นกันสองคนไหม
เออนั่นสิ
<laughs>
ว่าปล่อยเถอะ
ไปสตางค์ไป
ไปไปดมออกออก
ได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไปอย่างนั้น
มาแล้วมาแล้ว ไม่สองมาตรฐาน
อ่ารถมารถมาแว้นมาพี่แว้นมาแว้นมา
ชายก็ได้หญิงไม่เคียง
โอ้โห
อุ้ยไปทางไหนวะ
มัน มันเพศอะไรวะน่ะ
นะ
ไม่โดนอุ้ยอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านโอ้โห
ไม่รู้
สตางค์เป็นไบค์เปล่า
ไบเกอร์เหรอโหชอบ
ไม่ใช่เปล่า แหมทำมาเป็นเนียน
ตามมานี่มามานี่มาทำงานทำงาน
นู่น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 สตางค์นู่นไปเก็บสิ ไปเก็บสิเฮ้ย
เออเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว คึกเหรอคึกเหรอคึกเหรอ
จะเป็นกำลังจะเป็น biker เลยคุณผู้ชม
ไปเก็บเร็ว
ไปไปฟอร์แดดป่ะ
เก็บอะไรวะพี่ไหนไหนไหนไบฟอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ปั่นทีนี่น่องโตเลย ถ้ามีถ้ามีบิ๊กไบค์ดีๆแจ่มๆสักอันนี้ก็ไปจีบแพทนภาได้นะจ๊ะ
จีบใครนะ
แพทนภาไงไม่รู้จักก็สวยมากเลยนะ อ้าวกูคุยกับใครอ่ะ อุ้ยอุ้ย
คุยกับใครวะ
หูสตางค์ไม่ต้องเลื่อนมาชนหน้าพี่ขนาดนี้ก็ได้
สตางค์ อยากได้พี่โรถต้องขับบิ๊กไบค์ไปหาเว้ย
นี่ไงบิ๊กไบค์พี่
เออใช่
ไม่ไม่อยากได้พี่ต้องเอาเก้าเจ็ดเจ็ดเอาเก้าเจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ดคืออะไรวะ
เก้าเก้าเจ็ดศูนย์มาให้เออพร้อมติดแท้งน้ำรับประกันแสนปีแสนปี
อ๋อ
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยอย่างพี่โรถอะต้อง
พูดไปแล้ว
บิ๊กชีทไบค์
อุ้ยอุ้ยหูหัวหัว
ติดไบเดี๋ยวเดี๋ยวติดไบด้วย โอ้ยหนักเหนื่อย
สตางค์ รถอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> อายะเสร็จแล้ว
ไม่ไหวแล้วขอกินเฮี้ยก่อนไปทำให้เฮี้ยแป๊บนึง
อ่ะ
ทันนี้เข้าได้ไหมเนี่ย
ไปไหนแล้วพี่วางก่อน
เด้อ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 
ฝากหน่อย
ไปไหนล่ะไปไหนแล้ววอตวอตอีดัก
แป๊บนึง
อะไรอ่ะจะเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ไปผจญภัยกันแล้ว
เจ้
เด็กๆมากินเฮี้ยกันเร็ว
ขอ ขอขับแล้วกันเกียรตัดแล้ว
มา เร็วๆมากินเฮี้ยกันเร็วพี่สุกมาแล้วเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเป็นกระดูก
อุ้ยทำไม ทำไมตัวละครโดมหน้าแดงแต่แขนขาว
<laughs>
โดมเขินเหรอ
โดนแดดโดนแดดมากเลยหน่อย
เขินเขิน
เขินเขิน
เขินเขินเห็นพี่จีบกันแล้วเขินเขิน
เอ้ยมากินเฮี้ยกันแล้วเดี๋ยวมันไหม้
ไปเร็วไปกินแล้ว
ปล่อยเฮียไป
ไปไปกินไปกินพี่พี่คิดเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากินพี่ไม่เกี่ยว โอ้ยโอ้ยเอา
พี่ไม่เฮี้ย
เออ เอ้ยทำไอ้ตรงเนี้ยพวกตอไม้เนี่ยตัดออกสิมันจะได้ไม่เกะกะ
ตัดได้ด้วยเหรอ
ได้ได้เมื่อกี้พี่ลองตัดอยู่
เออ
อืม
โอ้
โอ้
เอออุ้ย โอเค
อ๋อมันตัดตอไม้ทิ้งได้ด้วยเนาะเออมันเปลี่ยนใหม่นี่ว่ะ แล้วพวกหินนี่ทำไมมันเอาออกไม่ได้
โอเค อุ้ยกระจายซะ
เออเมื่อยอ่ะขอนั่งขอนั่งดูคนอื่นทำงานบ้างนะ
ตอนเล็กตัดไม่ได้ตัดได้แต่ตอนใหญ่
นั่งทับเลย
แหม
ไม่มาสติ
เอาเข้าไปสองคนนั้น
นี่ดูข้างหลังนี่โดม
ไหน
พี่โรสครับ
นั่งนั่ง ทำไมเรานั่งใกล้กันใกล้กันใกล้กัน
ผมจำได้ดีเลย
ทำไมเนอร์
ใกล้ไกลกัน
ไอ้เก้าอี้ใน Forest เนี่ยกูจำได้เลย
ทำไมเนอะล่ะ
ย้อนกลับไปดูฟันนี่
ก็แบบ อ๋อนี่เรามากับแฝดเหรอสตางค์เนี่ยเห็นแฝดสองคนมา
มาตังมานั่งเร็วมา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 
นี่ไงกูว่าแล้วจริง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยนั่งซ้อนเฉย
ไหนวะ
นั่งเป็นหมู่คณะ
ไปไหน
นั่ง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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้กูนั่ง
ทำไมวิ่งมาอยู่ไกลขนาดนี้วะ
กูนั่งบนหัวใครเนี่ย
พี่คิด
<laughs>
เอ้ยอยู่บนหัวใครวะ
ไปนั่งโอ๊ยอุ้ยอุ้ยไป
ไม่ไม่ ตาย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 รถตาย
เราจะเย็น
ร้องเสียงลง อ่าสามคนแล้วนี่นั่งได้สามคนแล้ว
นั่งสามคนโอเค
อ่ะ
อุ้ยนี่ไงนั่งเบียดกันนั่งนั่งทับตุดใครไหมเนี่ย
โอ้โห นั่งนั่งบ้างดิ
เอารถไปไหน
<laughs> นั่งซ้อน
ไอ้อยู่ข้างบนคืออะไรวะเดี๋ยวก่อน
ต้องนั่งซ้อน นี่เก้าอี้เนี่ยไม่ใช่มอไซค์
ไม่คือเนี่ยสามคนนั่งข้างล่างเว้ยคนที่สี่ไม่นั่งข้างบนบนหัวคนกลางอ่ะ
เอา
เออ
นั่งบนหัวพี่เฉย
ก็เท่อะ
เอาเอาเอาลงไม่ได้ด้วยเอา
ลงลงลงอ่ะลงลง
โอเค
ทำงานทำงานทำงานพอแล้วพอแล้ว นั่งอยู่ไอ้โดม
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอพักหน่อยขอพักหน่อยเมื่อย
ขอพักผ่อน
โอ้ขำซะปวดแขนเลยเป็นไรวะ
ขำแล้วเกี่ยวบน เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมขำแล้วปวดแขนนะ
ทำอะไรวะ เอ๊มืดแล้วอะ
ไป save ไป
ทำไงต่อดี ไปนอนไหม
นอนแล้วก็ จะจบหรือจะต่อดี
จบดีกว่า
เรื่อยๆเลยเรื่อยๆ
<coughs>
อุ้ย
อุ้ย อะไรวะ แล้วรถอะไร
ที่รถบอกเรื่อยๆไม่สงสารผมเลย
เสียงอะไรไม่รู้ไปแล้ว
มึงบอกมึงคิดอย่างเดียวมึงไม่บอกเลยว่ามีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย
มาเร็วมากดนอนกันดีกว่า
อื มขึ้นได้ปะ
เฮ้ยอีกนิดนึงมันจะกดนอนได้แล้วเนี่ย
ไหม
ผมเช้าอ่ะพี่ตอนเนี้ย ตัวผมแม่
save ก่อน
อีกแค่นิดเดียวเองอะ
งเช้าอ่ะ
บ้านอยู่ไหนอ๋อ
เซฟก่อน
อุ๊ย save ทีนี่ ค้างเลย
ดำวุดเลยอะดำเหมือนโดมเลย
ไปกันดีกว่าไปกันดีกว่านะ
อ้าว
นี่ไงเนี่ยอีกนิดนึงมันจะนอนได้แล้วรอแป๊บหนึ่ง
มามาขึ้นบนแล้ว
ไปกันดีกว่า
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยติ่งแมวเนี่ย
ไปนอน
เออแล้วเรือเกมนี้มันขึ้นได้อย่างวะยังไม่ได้ลองเลยนะ
เออ
เอ มันมีหม้ออันนึงอะสตางค์มันใช้ไงอะ
เร็วนอนเร็วนอนเร็วนอนเร็ว
ครับเว้ยพี่
โอ้โหอันนั้นก็รู้อะ
ผมมีตับผมมีตับแพะเอ้ยตับกวางอยู่เนี่ย
เร็วๆ
เจ็บโอเค เอานอนนอนนอนได้เวลานอนแล้วรถเร็ว
โอเคนอนดิ
นอนดิ
นอนดิ
หลับเอ
เอ
ม
อุ๊ย
เฮ้ย
ไปเราจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
แล้วใครสร้างอะไรบนนี้เนี่ย เดี๋ยว
โอเคข้างล่างหวังว่าคงเอ้ย
โอเค
เฮ้ยอุ้ย
อันนี้แคสต่อไปเนี่ยรถ
เกือบตก ไม่อะให้โดมไปนอน
เอ
พี่พี่มันบั๊กเป็นนั้นหนึ่งโปรแกรมอัดแต่ว่าอัดต่อ
โอเคก็จบไปประมาณ สองสาม วันได้นะครับผมก็มีเรื่องราวอะไรให้ติดตามกันมากมายนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้มีอะไรติดตามกันต่อขอติดตามกันต่อไปนะครับผมอย่าลืม
เดี๋ยว
บ๊ายบาย
นะครับ
ฟังไม่ทันว่ะ
ไป
ผมรักทุกคนครับ
โอ้ยเหนื่อยใจ